ค่ะก็เหมยนะคะวันนี้มาฝากเพลงไปให้กับเพื่อนที่บวชนะคะแต่ว่าเหมยไม่ได้ไปงานบวชของเพื่อนนะคะมีหลายๆคนเลยทีเดียวก็ฝากเพลงนี้ไว้นะคะจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่แต่ว่าร้องด้วยใจนะ โอเคไปฟังกัน โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เออนึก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 นึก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  ปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงยอมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จากข่าวครึ่งครองอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวัน จะจากกันไป ใจแทบดิ้นจากไปครองศีลเป็นแก่นสารยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา จากนี้ไป แล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มี จะจากกันไป เออนึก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 นึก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  โอ้ยไว้แค่นี้นะจะหมดลมหายใจมาก นะคะก็พยายามฝึกอยู่เป็นเพลง ออกแหล่ๆนะก็ฝึกได้เท่านี้จริงๆสำหรับเพื่อนนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้มาเอาไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะบ๊ายบาย